แม่บ้านแม่ไปทางไหนเนี่ยขึ้นบงไหน
บนจ้ะนะ
บ่
ข้างจ้ะ
ไหนขึ้นไปเบิ้ง
เว้ยมึงนี่บ้านนอกบ้านนอก
โอ้
พูดอะ
ห่วยห่วยห่วย
หยังจ้ะ พูดอะ พูดอะมันสไลด์กูไปแล้วนะบันไดน่ะห้าแดกดากมันน่ะ
ห่วย คือสูงแฮะล่ะบัดเนี่ย
ไปกันเด้อ บายบายเด้อ
เอามาเอาบันไดมาเอาบันไดมาเอาแม่ไปไหนเอาบัดเนี่ย
เอาไปขายนะ
แม่ ไอ้เพิ่นเอิ้นไปวัด สิไปน้ำบ่เนี่ย ลงมาตี้
แล้ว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  เอ้า แล้วผู้ใดเอาหัวคันไหนกูไปใส่บัดเนี่ย โอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ย หลวงพ่อแห่งถากูอยู่แหม
เอาสิไปทางใดทางสั้นผมไปถ่ายอยู่วัดเด้อ เดี๋ยวพ่อกันเดี๋ยวพ่อกันแม่
ไหนมาให้กูทำแม่